ศพพระมัสดุ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาคุณหญิงโมแห่งพระยาปลัดเมืองนครราชสีมา ขึ้นเป็นท้าวสุรนารีพร้อมพระราชทานเครื่องยศถาดทองคำใส่เครื่องเจียนหมากหนึ่งสำรับ จอกหมากทองคำหนึ่งคู่ตลับทองคำสามใบเถา เตาปูนทองคำหนึ่งใบ คนโท และขันน้ำทองคำอย่างละหนึ่งใบ และขอให้จำเริญสิริสวัสดิ์คู่เมืองนครราชสีมา นับแต่นี้ไปไป